อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่มาดามเอื้อง Channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำเลมอนเค้กลาวานะคะ ส่วนประกอบก็มีแป้ง มีเลมอนคึส น้ำตาลผง เนย white chocolate แล้วก็ไข่ ไข่แดงสองฟอง แล้วก็ไข่ธรรมดาสองฟองนะคะ แล้วก็ vanille extrait นะคะ เราจะกวนช็อกโกแลตของเรานะคะ บน bain-marie นะคะ คือไปตั้งไว้บนหม้อที่มีน้ำเดือดนะคะ ช็อกโกแลตของเราจะได้ไม่ไหม้ค่ะ เมื่อ white chocolate ของเราเริ่มละลายแล้วนะคะ เราก็จะใส่เนยลงไปค่ะ น้ำตาลผงนะคะ เลมอนคึสนะคะ วานีนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะ แป้งนะคะ เรารอให้ให้ส่วนผสมเย็นลงนิดหน่อยนะคะ แล้วค่อยใส่ไข่ที่หลังค่ะ ถ้าลงตอนนี้เดี๋ยวไข่จะสุก เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะตักใส่พิมพ์นะคะ ที่เราทาเนยไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ใส่กระดาษลงไปนิดหน่อย กันกันติดนะคะ นี่นะคะเลมอนคือที่เราทำไว้เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ ยังเหลือมาดามเอื้องก็เลยเอามาหยอดใส่ตรงกลางขนมนะคะหนึ่งช้อนชา สูตรของเลมอนพุดดิ้งสามารถดูได้ที่คลิปการทำเลมอนพายนะคะ
เราจะอบไฟ สองร้อย องศาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ